หัวเช้าเช้าหาของกินลัดควนเนียงกันโบซูเอ้ยฮัลโหลโบซูไอ้ว่าคุ้มกับการได้ตื่นเช้าโบซูเอ้ยนานนานที่ได้ตื่นหัวเช้าเลยมันได้ลาดหัวเช้าควนเนียงว่ายังโกงลอยลอยเป็ดโบซูเอ้ยเสือกันกี่วันโอ้น่าเหมือนไม่อ้อนได้ปบยังแต่โกงลอยลอยเป็นไอ้ยาเรานี่อลังการงานสร้างตื่นเต้นอ่าไอ้โนกะร้อยอันนี้กะร้อยเอ้เวลาใครตื่นว่าจะจะลองไปเดินเลยกับอ่ายังทุกวันนะลาดว่าเจ้านี่ก้องกินลุยเม็ดแล้วราคาก็ไม่ได้แรงลานนี้ก็ร้อยนะทรูแซนวิชเกาหลีเราเห็นก็ลงในควนเนียงร้อยนัดก็ตามไปเลยว่าไอ้คงก็ร้อยจริงมาเลยหน้าตั้งหน้าตาต่างๆนี่อ๋อร้อยจริงๆครับอ๋อเลือกใช้เลือกเลยได้เราก็เลือกไม่ตกจีเจียวนี่ครับอ่าไปลองเล่ได้นะครับไอ้อื่นก็ยังกะลุยเม็ดกันนะครับก่อนไปแล้วก็ลองเดินเล่นะครับว่าอยากกิน